ทำไมหน้าตัวเองดำจัง หน้าดำอะ
มุมกล้องมุมแสง
สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูอาณาจักร เอ ที อี นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะว่าตรงนี้จะทำเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลุงจุ้ยนะคะ ไปไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะบอส ช่วงนี้บอสน่าจะคุมงานหนักนะคะ คิวขมวดเลย วันนี้บอสพามาดูอะไรคะ
มาเดินดูพื้นที่ที่จะสร้างโกดัง
โกดังนะคะ เอาไว้เก็บอะไรคะโกดังเนี้ยทำใช้ประโยชน์อะไรคะ
เก็บ ไว้เก็บวัสดุแล้วก็เครื่องจักร เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรถพวกรถสิบล้อพวกนี้ไม่มีไม่มีพื้นที่ให้จอดเลย
อืม
คือจอดตากแดด
อืมฮึ
โกดังที่ทำตอนแรกก็เต็มไปด้วยของเรียบร้อยแล้ว โกดังหลังบ้าน
อืม อืม
ก็จะมาเพิ่มโกดังที่นี่
นะคะ
บนพื้นที่ไร่เกือบสองไร่
ไล่ไล่เกือบ
เกือบสองไร่
เกือบสองแต่ไม่ถึงสองใช่ไหมตรงนี้
ใช่ขาดนิดหน่อย
ค่ะพื้นที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือถมที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใกล้เคียงแล้ว
ช่วงนี้ก็ฝนตก เราตอนจะเอาดินมาอีกไหมคะ
ก็เวลาก่อสร้างถ้าเกิดจะสร้างโกดังต้องเอามาถมเฉพาะตรงที่จะสร้างโกดัง
ให้มันสูงขึ้นเหรอ
ใช่ เพราะตอนนี้มันเหมือนปรับพื้นที่คือต้องการให้มันสูงกว่าระดับถนนมา
อืมเพราะ
แต่ว่าตรงโซนที่จะสร้างเนี่ยยังต่ำอยู่ต้องต้องต้องเอามาเพิ่มแล้วถ้าเกิดจะสร้างไวๆนะ
เพราะว่าตรงนี้ก็คือสูงกว่าถนนแค่นิดเดียวเองแล้วเดี๋ยวเจอฝนมันก็จะต้องยุบลงไปอีกปะ
ใช่
ดิน
แต่ว่ามันก็คงไม่ต่ำกว่าถนนหรอก
นะคะ พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเดิมเป็นอะไรคะ
เป็นไร่มัน
เป็นสวนไร่มันนะคะ ซึ่งเราก็จะแพลนไว้ว่า
ก็เราถมขึ้นมาก็สูงอยู่นะอืม
หมดไปกี่คันรถคะ หมดไปกี่รถคะ
น่าจะเป็น
ถึงพันไหมคะ
น่าจะเกือบพันเที่ยวอยู่นะพันเที่ยว
ประมาณพันเที่ยวค่ะ พื้นที่โกดังนี้นะคะ พันเที่ยวค่ะ
พันพันเที่ยวเพราะว่าล็อตแรกก็หกร้อยล็อตสองก็สี่ห้าร้อยละ
อือฮึ อืมอะไรคะอืม
อ่ะต้องต้องต้องถมเพิ่มแหละตรงโซนโกดังเพราะว่าโซนนี้มันต่ำอยู่แต่ว่าถ้าเกิดปรับปรับปรับเรียบไปเฉยเนี่ย
อืม
พอแล้วเพราะว่าให้มันมี
โอ้โอ้
slope หน่อย
อือฮึอืมอืม
คือน้ำมันก็จะมาด้านหลังนี่แหละ
แล้วด้านข้างที่ที่แผนไว้ก็คือฝั่งฝั่งนี้ก็คืออาจจะต้องทำเป็น เอ ทีเอ
อะไร
ใช่ไหมคะ Aspire Thai Engineering Agriculture Agriculture ก็จะเป็นพวกสวนผักใช่ไหมคะ
สวนผักจะทำอาจจะทำแปลงตรงที่จอดรถ
อ๋อ ไปข้างหลังตรงโน้นใช่ไหมคะ
ใช่ตรงนู้นที่จอดปัจจุบันเนี่ย
จะมีอีกแปลงหนึ่งค่ะ
เพราะแปลงนั้นมันแคบ
ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็หลักๆก็จะเป็นในส่วนของ เอ ที อี Machinery ใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้ถมสูงเลยนะ
เอ ทีอี Machinery ค่ะ อืม
โซนนี้สูงเลยอะ
อืม ตรงนี้ไกลทางนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ปั้นงอแงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าปุ้ยก็จะพาเข้าปั้นไปนอนแล้วนะคะเดี๋ยวไปหาคุณแม่ก่อนนะคะ โอเค ปิดคลิปกันนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าพาไปดูอะไร เดี๋ยวก็จะมา ชมพาชมอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายข้าวปั้นบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 ไป go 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 home กันค่ะ go home go home บ๊ายบายค่ะ เข้าบ้านกันค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เข้าบ้านกันก่อนนะคะ โอเค เข้าบ้านกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็พาเข้าบ้านมาถึงบ้านแล้วนะคะ ดีใจไหมคะ ถึงบ้านแล้วดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ คุณย่าทำอะไร ย่าทำอะไร
หัด ยา
คุณย่าทำ
หัดใส่ถุงสอง
คุณย่าเก่งมากเลย
หัดใส่กางถุงกางเกง หัดใส่ถุงกางเก
คุณย่าเก่งมากเลย
ง
ป่ะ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 
แงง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 
ข้าวปุ้นอยู่นี่ไหม ฮัลโหลข้าวปุ้นไม่อยู่
คุณต้องออกไปที่มันเงินคนไหนไม่พอที่เขา